สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มีคลิปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาฝากกันนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุดินนะคะ ประจำปักแรกเมษายน หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะอยู่ในช่วงของการรอคอยเนาะหลายๆท่าน รอว่าจะเอายังไงดีนะคะ จะไปต่อจะหยุดจะเลิกหรือจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ดีนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะคะ ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ยังไงก็ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่เนาะ แล้วก็ยิ่งทั้งสามราศีด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับชาวธาตุดินทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ความสัมพันธ์ณปัจจุบันนะคะ เปิดไพ่ไว้หกใบนะคะ ได้ราชาไม้สามไม้นะคะเก้าเหรียญแปดเหรียญแปดไม้ เอ้ยเจ็ดไม้ค่ะ แล้วก็แปดถ้วยนะคะค่อนข้างที่จะหนักไปทาง เอ่อ เหมือนกับต่างฝ่ายต่าง ต่างใช้ชีวิตของตัวเองเนาะ มีระยะห่างค่อนข้างชัดเจนนะคะ สามไม้ น่าจะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งนะคะ อย่างเก้าเหรียญเองเนาะ กึ่งโสดกึ่งมีแฟนนะคะ อันเนี้ย เอ่อ เห็นได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ อุปสรรค เอ่อ ความยากลำบากในการที่จะก้าวต่อไปของคุณสองคนเนี่ย ยากลำบากในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เหนื่อยนะคะ คิดว่าต่างฝ่ายต่างเหนื่อย อาจจะคุณก็เหนื่อย เขาก็เหนื่อยนะ แปดถ้วยนะคะ เอ่อ ใครบางคนเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาไป ความสัมพันธ์ที่มันน่าจะเป็นปัญหาหนึ่งละ อาจจะด้วยเรื่องของเวลาที่ไม่มี ไม่ค่อยมีให้กันทั้งสองฝ่าย ต่างฝ่ายต่างทำงานเยอะ ต่างฝ่ายต่างทุ่มเทนะคะ บางท่านมีปัญหาในเรื่องของระยะทาง เอ่อ ไม่ได้อยู่ใกล้กัน นานๆเจอกันที บางท่านอาจจะเป็นปัญหาอย่างอื่น ความไม่เข้าใจกันอย่างอื่น ซึ่งมันเป็นความไม่เข้าใจที่ ที่มีปัญหาบ่อยๆ อาจจะพยายามแก้ไข พยายามคุยกันหลายครั้งแล้วว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดี แต่ว่ามันไม่ดีขึ้นนะคะ มองว่ามันไม่ดีขึ้น แล้วก็ต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนไม่มีความสุข พอถึงจุดจุดหนึ่ง ใครบางคนอาจจะรู้สึกว่า ไม่ไหวละ มัน มันเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน แล้วก็อดทนมานานแล้วด้วย อาจจะคิดว่า อ่ะ โอเคละ เราห่างกันสักพักไหมนะคะ ไอ้ห่างกันสักพักเนี่ย อยู่ในจุดที่ ที่บางคนอาจจะกำลังถอดใจอยู่ก็ได้ กำลังคิดอยู่ว่า หรือจะห่างเลยดีนะคะ จะ จะกลับมาคุยกันอีกไหม หรือจะห่างไปเลย แต่ถ้าจะกลับมาคุยอีกมันก็ดูยากนะ อะไรประมาณเนี้ย มันอยู่ในช่วงเวลาของการที่ เอ่อ ตัดสินใจนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าด้วยหน้าไพ่นะคะ เรื่องของการงาน การทำมาหากิน ค่อนข้างจะมาแรงในความสัมพันธ์ของคุณสองคน นั่นบ่งบอกถึงความเอาใจใส่หรือการโฟกัสของอาจจะเป็นทั้งตัวคุณทั้งแฟนคุณ แล้วก็อาจจะเป็นหรืออาจจะเป็นเฉพาะแฟนคุณก็ได้นะคะ เขาไม่ได้สนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ เขามีเป้าหมายในเรื่องอื่น มีสิ่งที่เขาเห็นว่ามันสำคัญมากกว่าที่จะมารีบร้อนตัดสินใจมากกว่าที่จะมาเคลียร์ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดูอยู่ในสภาวะที่ ที่นิ่งๆ แล้วก็ก็รอดูนะคะ ถามว่า เอ่อ มันมีความเครียดความกดดันไหม ไม่เท่าไหร่อะค่ะ แต่มันมีความรู้สึกเหมือน เหมือนยังบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจมันคาราคาซัง หงุดหงิดมันมันมันไม่โอเค รู้สึกใจไม่นิ่งใจไม่สงบอยากได้คำตอบอยากได้ความชัดเจนมันมันเหมือนมันจะเป็นในในในลักษณะนั้นน่ะนะคะ เอาล่ะเรามาดูในส่วนของความรู้สึกกันนะคะสำหรับชาวธาตุดินคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะค่อนข้างโดดเด่นนะคะเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะ มาดูในส่วนของความรู้สึกกันนะคะสำหรับชาวธาตุดินจะ เดี๋ยวเปิดความรู้สึกของชาวธาตุดินที่มีต่อความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะคุณรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ได้ไฮโรแฟนต์นะคะ ได้เจ็ดดาบแล้วก็ สิบถ้วยค่ะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของแฟนของคุณนะคะซึ่งอาจจะสลับกันได้นะคะนี่ แฟนคุณเขาคิดยังไงบ้างนะคะ หกไม้ เก้าถ้วยแล้วก็ห้าเหรียญนะคะอาจจะสลับกันได้นะคะอย่างที่บอกลองดูเรื่องราวดู นะในตัวคุณเองคุณกำลังทำใจอยู่นะคะได้ไพ่พระขึ้นมานี่ก็ต้องบอกว่าพยายามทำใจพยายามอยู่กับตัวเองพยายามรู้สึกเหมือนกับว่าเออถ้ามันไปไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้คุณนิ่งมากขึ้นนิ่งมากขึ้นอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวใช้ใช้ชีวิตตัวเองไปแบบว่าค่อนข้างสบายนะแต่ก็ยังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่คุณเองคุณก็คิดบางสิ่งบางอย่างคุณรู้สึกเหมือนกับว่าก็ลังเลนะ ลังเลว่าไอ้ที่ห่างๆกันออกมาเนี่ยจะห่างไปเลยไหมหรือจะรอเข้าหรือจะกลับอะไรดีมันเป็นอะไรที่ที่คุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้หรอกก็ดูเหมือนกับเหมือนกับว่าก็ดูท่าทีไปก่อนนะคะสบายใจในระดับหนึ่งนะคะนิ่งมากขึ้น ความเครียดความกดดันไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่า คุณอาจจะไม่ได้ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องไปรีบร้อนอะไรในเรื่องของในเรื่องนี้ไอเราอยากได้คำตอบเราก็อยากได้อยู่หรอกอยากได้ความชัดเจนก็อยากได้แต่ว่าเราไม่ได้ไปกระตือรือร้นหรือไปรีบร้อนในเรื่องนี้นะคะในขณะเดียวกันความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขามันรู้สึกดีอยู่แล้วนะคะอาจจะรู้สึกเหมือนเหมือนคนในครอบครัวน่ะมันเป็นกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนมันไม่ใช่อะไรที่มันหวือหวานะคะบางทีอาจจะคบกันแบบผู้ใหญ่เนาะมันมีความเข้าอกเข้าใจมากกว่าก็เลยเหมือนกับว่าเออค่อนข้างที่จะนิ่ง ส่วนแฟนคุณเองนะคะถามว่าที่ห่างๆกันเนี่ยเขาคิดถึงคุณไหมแน่นอนว่าเขาคิดถึงคุณ อยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมก็อยากนะคะ อยากอยากจะง้ออยากจะพูดอยากจะคุยแต่ว่าอาจจะด้วยความเป็นตัวตนของเขาความมั่นอกมั่นใจนะคะหกไม้เก้าถ้วยเนี่ย รู้สึกเขาเองเขาก็เป็นคนที่เขาชอบที่จะให้คนมาพูดชอบที่จะคนมาเห็นความสำคัญของเขาดังนั้นมีความรู้สึกว่าต่อให้เขารู้สึกเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณแต่เหมือนกับเขาก็จะรอให้คุณเป็นฝ่ายเข้ามาคุยก่อนหรือเปล่านะคะรอให้คุณเป็นฝ่ายมาคุยแล้วเขาก็ไม่กระตือรือร้นที่จะที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนไม่กระตือรือร้นที่จะจัดการปัญหานะคะใช้ชีวิตของเขาชิลๆสบายๆเอ่อแล้วก็จะนึกถึงคุณบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะคะคือคือไม่ได้เลิกรักไม่ได้เลิกรู้สึกดีนะแต่เพียงแต่ว่าเขาก็คิดว่าเออแบบเนี้ยเขาก็เขาก็มีความสุขตามอัตภาพนะคะ จริงๆแล้วคนคนนี้อาจจะกำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการหาเงินนะคะมันมีทั้งห้าเหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญกับสิบเหรียญเป็นไพ่ของความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงห้าเหรียญเป็นไพ่ของคนขาดเป็นไพ่ของคนที่ พร่องในเรื่องของเงินไม่พอนะคะและไม่มั่นใจด้วยว่าตัวเองอ่ะจะคือไม่มั่นใจในเรื่องเงินมากๆแต่เนี้ยมีสิบเหรียญนั่นอาจจะบ่งบอกถึงความความคาดหวังของเขาเขาคาดหวังความสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินคาดหวังสิ่งที่ที่มันจะมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการเงินดังนั้นบางทีเราเห็นเขาเฉยๆนิ่งๆเขาอาจจะคิดว่าเออมันอาจจะดีแล้วก็ได้ไม่รู้ว่าคนคนนี้กับคุณนะคะมีความแตกต่างกันในเรื่องของฐานะด้วยหรือเปล่านะไพ่ในความสัมพันธ์เมื่อกี้มีเก้าเหรียญด้วยบ่งบอกถึงคนที่ชีวิตค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะคะส่วนอีกคนนึงอาจจะกำลังแบบว่าต้องต้องทำงานเยอะนะทำงานงกๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะอีกคนนึงเขาชีวิตค่อนข้างสบายนี่ก็เป็นไปได้ คิดว่าเขาเองเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะแต่อาจจะด้วยตัวด้วยตัวความเป็นตัวตนของเขาเขาอาจจะคิดว่าเออแบบนี้มันก็อาจจะดีกว่าหรือเปล่านะคะหรืออาจจะพยายามหาทางที่อยากจะคุยโดยที่โดยที่ไม่เสียหน้าโดยที่ว่าเออเป็นคนกลับไปง้อกลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะมีอารมณ์นี้ก็ได้ในตัวเขาเองนะคะในขณะเดียวกันนะคะไม่แน่ใจว่าคุณเจอปัญหาในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าหรือเปล่าที่มันไม่ชัดเจนหรือว่าอาจจะมีคนอื่นมาคุยกับแฟนคุณไหมทำให้เกิดปัญหามีปากเสียงกันขึ้นมาแล้วก็อาจจะทะเลาะกันบ่อยๆบางทีอาจจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้นะคะคือบางท่านอาจจะไม่ถึงกับว่าเป็นปัญหารักสามเศร้าแต่มันอาจจะเป็นปัญหาที่คุณสองคนทะเลาะกันบ่อยๆในเรื่องของคนเข้ามาชอบมาคุยกับแฟนคุณชอบเข้ามายุ่งเกี่ยวและแฟนคุณก็แบบว่า คุยไปเรื่อยอะค่ะคุยไปเรื่อยแล้วมันแล้วมันเป็นมาอยู่ตลอด หมดเคสนี้ก็เคสใหม่มาอะไรประมาณเนี้ยเจอปัญหารักซ้อนคุยซ้อนแล้วก็แอบคุยอยู่บ่อยๆแล้วคุณคุณคุณก็เบื่อนะคะ <laughs> เออตอนนี้ต้องบอกว่าแฟนคุณเองน่าจะมีคนคุย มันเหมือนกับอยู่ในสถานการณ์เหมือนเหมือนรักสามเศร้าเลยแต่ว่ามันอาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้เนาะเออเป็นคลุมเครืออยู่นะคะคลุมเครือถ้าคุณอยากรู้ว่าแล้วตอนนี้เขาคิดจะเลือกไหมเขาคิดจะตัดสินใจอะไรไหมมองว่ายังยังไม่คิดจะตัดสินใจแต่เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันว่าปักแรกเมษายนนะคะเขาจะมีการตัดสินใจอะไรหรือเปล่าแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณสองคนในปักแรกเมษายนนะคะมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นไหมนะคะ ได้เจ็ดเหรียญนะคะค่อนข้างนิ่งเนาะเก้าไม้นิ่งเหมือนกันค่ะ หกเหรียญคาดเดาได้ยากเลยนะคะต้องบอกว่าอยู่ในสถานการณ์ปักแรกเมษายนค่อนข้างคาดเดาได้ลำบากนะคะคุณเองคุณก็รอดูสถานการณ์อยู่นิ่งๆแหละเขาเองเขาก็คิดอยู่นั่นแหละนะคะถ้าสมมติว่าเขาคุยกับคนอื่นด้วยนะคะเขาเองเขาก็ยังไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจได้นะคะ อาจจะกำลังแบบว่า กำลังพิจารณาอยู่ มีความลังเลค่อนข้างสูงมากในความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่ชัดเจนอยู่นะคะ ปักแรกเมษายน ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้จะออกหัวออกก้อยแหละนะ แต่ว่าก็ก็ไม่ได้ลืมกันนะนะคะ ก็ไม่ได้ลืมกัน มันเหมือนกำลังคิดอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ที่มันช้า ช้าแล้วเราก็ทน เราก็ไม่ไปไหน แต่คือเราก็ยังพยายามปล่อยวางไง เราก็คิดอยู่นะคะ ถามว่าเครียดไหม มันก็ไม่เชิงนะคะ แต่มันเหมือนกับว่ามันก็อึดอัด จะบอกว่าจะบอกว่ามีความสุขดีมันก็ไม่ใช่นะคะ มันมันก็วุ่นวายใจอยู่ ก็ก็อยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ ส่วนแฟนคุณก็ลังเลอยู่นั่นแหละนะ ขอดูคำแนะนำหน่อย มันดูนิ่งจังเลย The Emperor นะคะ เก้าดาบ แปดดาบ ปัญหามันแก้ยากอะค่ะ มองว่ามันจะคาราคาซังแบบนี้ไปนานนะ คุณเองคุณอาจจะต้องพิจารณาใหม่แล้วล่ะว่า เอ๊ะ เราจะปล่อยไปแบบนี้เรื่อยๆ อดทนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้คุย จนกว่าได้จะได้เคลียร์ จนกว่าจะมีใครคนใดคนนึงแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม อะไรประมาณนี้ มันดูเสียสุขภาพจิตจังเลยนะคะ ทั้งแปดดาบเก้าดาบบ่งบอกถึงความกดดัน บ่งบอกถึงอะไรที่มันไม่ได้มีทิศทางไปในทางที่ดีเลย มันเหมือนกับว่าเราต้องมาจัดการกับความรู้สึกเราเอง เพราะว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขา มัน มันยังดูมองไม่เห็นทางออกนะคะ ดังนั้นนะ The Emperor มีความรู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะต้องควบคุมชีวิตของตัวเองได้แล้วล่ะ ควบคุมชีวิตตัวเองนะคะ ตัดสินใจไปในทิศทางที่คุณคิดว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้า ใช้เหตุ ใช้ผล ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ โดยที่ต้องไม่หลอกตัวเองด้วยนะคะ เช่น ถ้าคิดว่าแฟนคุณเขาคงเฉยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็รู้สึกเบื่อที่จะต้องอดทนแบบนี้ คุณก็ต้องตัดสินใจนะคะ ก็ใช้ชีวิตตามที่เราต้องการนะคะ เอ่อ จบก็ต้องจบ นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนได้ด้วยตัวคุณเองโดยไม่ต้องสนใจเขานะคะ นี่คือ นี่คืออย่างแรกนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ บางทีอาจจะบ่งบอกถึงว่า เอ่อ บางครั้ง อืม จะว่ายังไงดี มีความรู้สึกอะ ก็ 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 ใจเอ็นเอียงไปในทิศทางแรกนะคะ ว่า ว่าคุณต้อง ต้องมั่นอกมั่นใจ แต่ในอีกทิศทางหนึ่ง ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่า คุณยังรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ คือ คือคนที่คุณคิดว่า ดีที่สุดที่คุณเคยเจอมาแล้วล่ะ คุณอาจจะคิดว่าข้อเสียเขาก็มีแค่นี้เอง เขาเป็นคนที่ดูแลคุณได้ เขาเป็นคนที่คุณอยู่กับเขาแล้วมีความสุขนะ คุณยินดีอดทนทุกอย่างถ้าได้มีเขาในชีวิต ซึ่งปัญหาเนี่ยคุณอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขา มันคนอื่นชอบมาคุยกับเขาเอง เขาไม่ใช่คนแบบนี้ ถ้าคุณมั่นใจแบบนั้นนะคะ The Emperor บ่งบอกว่าคุณอยากได้ความชัดเจน คุณต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณต้องแก้ปัญหาให้ได้ หรือไม่ก็ต้องพยายามที่จะพูดจะคุยกับเขาให้ได้ เพราะตอนนี้เหมือนกับว่าคุณก็อาจจะมีปัญหาว่าคุณอยากคุยกับเขาแล้วเขาไม่คุยด้วย หรืออยากคุยแล้วไม่ได้คุยนะคะ ต้องทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ เราจะมาอยู่นิ่งๆเฉยๆชิลๆสบายๆอ่ะเราจะไม่ได้รับคำตอบ เราจะไม่ได้รับความชัดเจนนะคะ มันเป็นสองกรณีนะคะ ถ้าคิดว่าไม่ไหวแล้วไม่ทนนะ เราก็ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าอ่ะโอเคเขาไม่ตัดสินใจเราตัดสินใจไปเองอะไรประมาณนี้หรือถ้าเรายังคิดว่าเราอยากที่จะได้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อแก้ปัญหาทำทุกอย่างเพื่อได้ปรับความเข้าใจทำทุกอย่างเพื่อให้มันชัดเจนมากขึ้นด้วยตัวของเราเองคือคือต้องลุยต้องรุกแล้วก็เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการนะคะ ความเป็น The Emperor ก็บอกสองประเด็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ต้องเด็ดขาดเลยนะคะ เอาละก็ถือว่าเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับชาวธาตุดินในส่วนของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ให้กำลังใจกันนะคะ ปักหลังเมษายนนะคะ มาดูมาชมกันใหม่นะคะ ดูสนุกสนุกก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ